สวัสดีค่ะ แม่พี่น้อง วันนี้สาวอุบลพาพี่พาน้อง เลาะป่าเนาะค่ะเนาะ เลาะหยังเนาะค่ะเนาะเลาะออกย่างออกกำลังกายค่ะ ชมนกชมไม้ชมเห็ด เถาเห็ดเน่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งนำกันนะคะพี่น้อง ค่ะทาง และอีกทางหนึ่งค่ะ อากาศเย็นเด้อค่ะพี่น้อง เริ่มหนาวแล้วค่ะพูนค่ะทางของสาวอุบลจะขึ้นไปไปค่ะพี่น้องไปด้วยกันค่ะ ค่ะพูดละค่ะปู สุดลูกหูลูกตาพูดละค่ะ ทางสาวอุบลสิไป อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ เข้าหน้าฝนแล้ว อากาศเย็น เอาพี่น้อง ต้นอัน แบล็คเบอร์รี่ จนมันเน่าเบิดเลยได้พี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่ง เน่าเบิดแล้ว ตัวบนสุกก็มีดอกว่าล่ะค่ะ นี่ค่ะ สาวอุบลก็บ่เอา เอาบนเอาสาวอุบลเอาแบบนี้ พาพี่พาน้อง ป้า ย่างเลาะเบิ่งป่าค่ะ โอ้พี่น้อง ว่าแหงกันยังเห็ดออกเฮ็ดจักเห็ดอีหยังพี่น้องเห็นบ่ค่ะ สาวอุบลบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อว่าเห็ดอีหยังสาวอุบลบ่อันนี้ บ่กล้าจับพี่กล้าเห็ดอันหนึ่งพี่น้อง ค่ะ โอ้จนเฒ่าก็มีค่ะพุ่นข้างในพุ่นค่ะพี่น้อง โอ้มันเห็ดอีหยังเนาะ พี่น้องข้างหน้าก็มี เห็ด จ้าเห็ดอีหยังเห็ดพี่เบื่อแล้วพี่น้อง ไปค่ะพออีกสาวอุบลจังสิทายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ กับพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่ สาวอุบลสิบ่เอาอัน หน่วยสุกเนาะค่ะเนาะสาวอุบลสิเอาหน่วยซ้ำนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ว้าว หลายหลายพี่น้องเอ้ย เก็บยากยากเด้อค่ะพี่น้อง ต้องคอยดึง นี่ค่ะ ว่าเป็นหยังสาวอุบลอัน จังเก็บเอาแต่สีแดงมาตีพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากหัวพี่น้องก็รอติดตาม EP ต่อไปเด้อค่ะเด้อว่าสาวอุบลเก็บไปเฮ็ดหยังนี่ อู้อู้ โอ้ย อีพ่ออีแม่น้ำ ห้อยคนเก็บอยู่เด้อค่ะนี่อู้อย่าสิว่าแต่อัน เขาบ่เก็บเด้อค่ะประเทศเขาเก็บคือกันคนมัก เพิ่งพี่น้อง เพิ่งค่ะ บ่ทันสุกก็มี แดงๆก็มี แล้วสาวอุบลจะเอาได้บัดนี้ เขาอยู่ไกลตีล่ะค่ะเขาก็อัน มายามใดก็มาได้อันน่ะค่ะ สาวอุบลไปอยู่ในเมืองบัดนี้ บนบ้านปูน่ะอยู่น่ะ ก็เอิ้น บ่ได้อยู่ในตัวเมืองนะค่ะ ขี่รถมาก็เป็นชั่วโมงพุ่นละชั่วโมงกว่าพุ่น มันก็บ่อืดดอกค่ะ ถ้าสิเก็บนะ มันหักอัน เก็บยากพี่น้อง น้ำตะคอยระวังเก็บ เดี๋ยวนั่นน้อยสุกสาวอุบลซีมือก่อน ไล่เลยเด้อพี่น้องไป เบิ่งเพิ่นค่ะ นี่ ไปค่ะไปพอข้างหน้าอีกมืด มีอยู่ทั่วถีบทั่วแดน นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ติ๋วฝรั่ง สาวอุบลสิเก็บไปกินกับ ป่นนะคะ ได้ปลามา ปูเอาไว้ให้ จ้ะพี่ค่ะพี่น้อง แม่นเบิดค่ะพี่ งามๆ ออกสมๆ ออกสมๆปล่อยปล่อยดอกค่ะพี่น้อง โอ้ย เท้าปวดนี่ นี่ค่ะกำลังงาม โอ้ยนี่ค่ะพี่น้อง เอ้าโอ้ยน้ำอัน มักเล็บแมวตำโอ้ยเจ็บเด้พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ติว พุ่นค่ะเมนเบิดพุ่น พุ่นค่ะ นี่ค่ะ งามๆ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เก็บอีกกันค่ะ นี่ค่ะ เอาไปกินเป็นผักกะแสบค่ะเอาไปกินเอาไปแกงใส่อัน เห็ดกะ สมปล่อย คือจังผักติ๋วบานเฮาล่ะค่ะแต่ว่ามันอัน สิออกเละๆแน่นะค่ะ มันก็สิบ่คือปานใดกับเพาะ เกตให้อันแทนกันได้อยู่ กับพี่น้อง งามๆ บ่ต้องย่านขี้ม้าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มีอยู่ค่ะม้าแถวนี้มันหักบ่มาเหี่ยวสูงปานนี้ <laughs> จะว่าสาวอุบลมาเก็บอยู่เทิง ค่ะเต็มอยู่ ค่ะ โอ้ยพี่ กำลังงามพี่น้องพี่ นี่ค่ะ ขึ้นหอดงัวควายเนาะค่ะเนาะโอ้ จะเป็นหญ้าหลาย ประเทศนี่ พอแล้วบ่ จะไปใส่แกงเห็ดเผิงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะมีแต่งามๆ นี่ค่ะ เก็บเก็บเก็บ โอ้ยเท่าละบ่ ไปค่ะไปหาทางใหม่ โอ้พี่ค่ะงามไม่ได้ก่อน เอาอยู่เอาอยู่ค่ะ หมุนก่อนพี่น้องเห็นมาเนาะค่ะ หมุดหญ้าน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเก็บอัน บักเล็บแมวก่อนค่ะจักน้อยหนึ่ง สาวอุบล มันสูถิ่มพี่น้องเอ้ย เบิ่งที่หลักค่ะ สู้คักสู้เน่ เก็บต้องระวังได้ค่ะ น้ำมันใหญ่มันปักมือเจ็บ นี่ค่ะ สาวอุบลเก็บอาสีนี่ เอ้านานตัวละ เก็บหน่อยดำซิมก่อน หวานอยู่แล้วค่ะ หวานหวาน หน่วยดำบริเก็บมันสูหลายกะ เก็บสีแดงค่ะ โอ้ย โอ้ย นั่นตัวละตื่น เพิ่งพี่น้อง มันสูเบิด สาวอุบลมาพอท่านเห็นบอกค่ะคุณ โอ้ย น้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศ ภูเขาคุกเขา ประเทศนอร์เวย์ เบิ่งค่ะแม่นเบิดเลยค่ะพุ่น มันสูงบ่ได้นะคะสาวอุบลสิ ให้เบิ่งอันนี้ค่ะเบิ่งนี่ก็ได้พี่น้องอ่ะเห็นบ่ค่ะ หญ้าบัง นี่ค่ะ สาวอุบลสิมาเก็บ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้หน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะมันหนักปลามันหก ตะกี้มันกับบ่หกปานนี้ติล่ะ ให้ค่ะสาวอุบลพอไหมให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้ค่ะ เก็บกับพี่น้องบัดนี้ สีดำก็เก็บสีแดงก็เก็บ หน่วยใหญ่ เบิ่งพี่น้อง สาวอุบลเก็บบ่งามเลยเด้อค่ะเพราะว่าอัน มือหนึ่งถือกล่องนะคะพี่น้อง เอ้า โอ้ นี่ค่ะ พี่น้องอาจจะบ่เห็นนะคะเด้อ โอ้ย เก็บหยากเก็บหยากค่ะเก็บหยาก พี่ค่ะพี่น้อง ม่อนแดงก็มี โอ้ยคลิปที่ยาวด้วยนี่ คลิปที่ยาวแล้วพี่น้อง มึง สาวอุบลใส่พี่เห็นน้องเบิ้งค่ะ นี่ค่ะ มื่อนี้ ได้เทิงอันผลไม้ได้เทิงผักโอ้ยได้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปเด้อค่ะเด้อ ลาพี่ลาน้องไปในต้นอัน มักเล็บแมวนี่แหละค่ะ ขอโทษขออภัย แต่เบิ่งคลิปแล้วตาหลอกตาลาย เบิ่งเพื่อความบันเทิงพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่เฮงสุขสุขคนค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ